ผมเจมส์ไก่ป่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะให้ดูนะครับว่าลูกไก่ที่ปล่อยอยู่ข้างนอกนะครับของผมเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างแล้วก็รุ่นไหนบ้างนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะถ่ายไว้ดูเดี๋ยวเล่นๆนะครับแต่ก็อยากลงให้กับน้องๆได้ดูบ้างนะครับโอเคครับไปดูคลิปเลย
คำเตือนคลิปวิดีโอที่จะได้รับชมดังต่อไปนี้ เป็นคลิปที่มีความรู้เหมาะกับทุกเพศทุกวัย และเนื้อหาที่จะได้รับชมดังต่อไปนี้ คือเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์เท่านั้น ไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์หรือทำร้ายสัตว์แต่อย่างใด ผู้รับชมกรุณาทำความเข้าใจต่อเนื้อหานี้ด้วยและที่สำคัญงดดราม่าเพราะคลิปนี้ไม่ได้เป็นการสร้างภาพแต่เป็นการสร้างวิดีโอ
สวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะให้ดูนะครับว่าลูกไก่ที่ปล่อยอยู่ข้างนอกนะครับของผมเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างแล้วก็รุ่นไหนบ้างนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะถ่ายไว้ดูเดี๋ยวเล่นๆนะครับแต่ก็อยากลงให้กับน้องๆได้ดูบ้างนะครับโอเคครับไปดูคลิปเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมเราต้องตั้งกล้องนะครับแล้วก็ดูคลิปไก่จริงแล้วนะครับมันเป็นแบบการเลี้ยงแบบพื้นฐานเลยเนาะเราต้องสังเกตไก่บ้างต้องสังเกตดูว่าไก่ตัวนี้มีลักษณะยังไงรูปทรงของเขาเวลาอยู่ในเฟรมกล้องเนี่ยเป็นแบบไหนซึ่งไก่ทุกตัวนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยบางตัวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นไก่ที่คัดนะครับบางตัวเป็นไก่ที่เราเลี้ยงปล่อยเล่นเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมันมีตัวผู้แล้วก็ตัวเมียที่ผมเลี้ยงไว้ปล่อยเล่นนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าตัวเมียไหนที่เราคัดแล้วนะครับพร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์เนี่ยเราก็จะเอาเข้าคอกผสมนะครับเราจะไม่ได้แบบปล่อยมั่วแต่แบบปล่อยมั่วเนี่ยบางทีไข่ของมันเราก็จะเอาเอามากินเนาะแต่ว่าลูกไก่ของมันเนี่ยถ้าออกมาเราก็ไม่สามารถที่จะแบ่งให้กับลูกค้าได้เนื่องจากว่า มันเป็นไก่ที่แบบเราเนี่ยไม่ได้คัดพ่อแม่พันธุ์มานะครับแบบนั้นเราจะขายกับลูกค้าไม่ได้นะครับเนื่องจากบางทีถ้าเราขายไปเราไม่รู้เลยว่าคุณภาพนะครับของลูกไก่เนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วถ้าลูกค้าเอาไปเพาะพันธุ์อีกแล้วลูกไก่จะออกมาเป็นสีม่วงอีกนะครับเราเราต้องพยายามซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับบางตัวนะครับ ที่ผมไม่สามารถแบ่งให้กับลูกค้าได้บางทีลูกค้าถามเพราะว่ามันเกิดจากพ่อแม่พันธุ์ที่เราไม่ได้กำหนดนั่นเองนะครับ นี่คือก็จะเป็นไก่นะครับที่บ้านผมเนาะขอพูดว่าบางส่วนก็แล้วกันครับบางส่วนผมเนี่ยมีที่เลี้ยงไก่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีไก่เนี่ยหลายตัวอยู่นะครับเนี่ยก็จะเป็นลูกไก่ที่บ้านส่วนมากนะครับ ผมเนี่ยก็จะเล่นลูกไก่มีเชื้อ ผสมหน่อยนะครับผมจะไม่ค่อยชอบแบบแบบแจ้จ๋าๆเลยแบบเลือดร้อยแบบปรับจ๋าๆเลยเนี่ยคือจะจะไม่ค่อยชอบแบบสไตล์นั้นครับแต่ผมเนี่ยจะเป็นคนที่แบบชอบตระกูลแบบ เชื้อสูงหน่อยเนาะถ้ามีแบบป่าร้อยก็ต้องแบบมีการฝึกก่อนนั่นเองนะครับแต่การฝึกนะครับมันไม่ได้ ยากมากสักเท่าไหร่นะครับ ขอใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ชำนาญเกี่ยวกับไก่ป่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งไก่นะครับที่เพื่อนๆเห็นเดี๋ยวจะอธิบายฟังนะครับ ไก่ที่เห็นอยู่ในเฟรมกล้องเนี่ยส่วนมากเลยนะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกลูกผสมมีเชื้อป่านิดนึงนะครับ ไม่ได้กับสูงมากนะ แบบนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับ คนที่แบบทำไก่ต่อเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ เอาไว้ ฝึก เพื่อการแข่งขันอะไรสักเท่าไหร่เนาะ นี่ก็จะเป็นไก่ของผมเหมือนกันครับ เพราะถ้าเราจะฝึกแข่งขันนะครับ มันก็ต้องมีวิธีฝึกอีกแบบหนึ่งก่อน บางคนเนี่ยถามว่าเอาไปแล้วเนี่ยจะฝึกขันได้เลยไหม ฝึกต่อได้เลยไหม มันเป็นความคิดที่ผิดนะครับ นี่ลูกไก่ของผมครับ ลูกไก่เล็กๆก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องจับอนุบาลให้หมดเลยเนาะ เพราะว่าบางตัวแม่มันก็เลี้ยง บางตัวแม่มันก็ไม่เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวก็จับ เราก็จะจับถ่ายพยาธิทำวัคซีนแล้วก็อนุบาลนะครับ เนี่ยลูกไก่จริงๆแล้วผมก็พยายามจับดูเห็นมันซึมๆอะเนาะ ก็แบบพยายามวิ่งจับอยู่ มันวิ่งไวอยู่ครับผม หรือว่าผมอาจจะอ้วนแล้วผมวิ่งไม่ทันไก่นั่นเอง นี่ครับลูกไก่ครับ นี่คือเป็นลูกไก่ป่าผสมนะครับ เป็นป่าผสมเนาะ ไม่ได้เป็นเลือดร้อย แต่ว่าสีของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปในทางป่านิดหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ใช่เลือดร้อยนะครับ เป็นตระกูลลูกผสมมากกว่า เนี่ย ตัวเมียนี่ก็เหมือนกันครับ ตัวเมียนี่ก็ ก็เป็นพวกลูกผสมเหมือนกันนะ ที่เห็นลูกไก่อยู่ในเฟรมนะครับ ตัวผู้ขาวใหญ่นี้ก็จะเป็นพวกตระกูลไก่ต่อ หรือว่าลูกผสมนั่นแหละที่มันเรียกกันนะ เนี่ยลูกไก่ของผมนะก็จะประมาณนี้ ลูกไก่พวกนี้ ถึงกำหนดปล่อยเราก็ปล่อยครับ ถึงกำหนดขุนเราก็ขุน ถึงกำหนดที่จะจับเราก็จะจับนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีแลกซ์แล้วก็คุยกับเพื่อนๆแบบให้มันสนุกเนาะ คลิปนี้เป็นการพากย์เสียงใส่นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยอยู่ในเฟรมกล้องตอนนี้ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเอ่อผมไปทำอะไรอยู่นะ ตอนนั้นแล้วผมก็จะตั้งกล้องไว้เพื่อที่จะมาย้อนดูทีหลังว่าไก่ตัวไหนมีพฤติกรรมอะไรยังไงนั่นเองครับ เพราะว่าไก่บางตัวเนี่ยมันก็เหมือนกับคนบางคนครับ อ่ามันมีพฤติกรรมนิสัยใจคอเนี่ย เอ่อเหมือนกับคนเลยครับ ก็คือบางตัวนิสัยดี บางตัวก็นิสัยไม่ดีเนาะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปก่อนที่เปิดคลิปมานะครับ ประมาณนั้นแหละ แต่ขอไม่เอ่ยถึงนะ บางตัวมันก็นิสัยดี บางตัวก็นิสัยไม่ดี ตัวนี้เป็นไก่เยียครับ เนี่ยผมก็เดินอยู่ จริงๆอ่ะผมลืมเลยนะว่าผมมาตั้งกล้องไว้อยู่ ผมก็กลับมาอ๋อกล้องมันไปไหนอะไรเนี่ยแหละ นี่ลูกไก่ของผมครับ ลูกไก่นี้ก็คือชุดนี้ รู้สึกว่าจะมีลูกไก่พี่เลี้ยงด้วยเนาะ แล้วก็ไก่ตัวผู้ไก่หนุ่มตัวนี้ก็จะเป็นลูกไก่ต่อเนาะ เกิดจากพ่อแม่พันธุ์ สายพันธุ์ที่บ้านเลยนะครับ เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมที่บ้านเลย อายุอยู่ประมาณดูดูจากรูปอะนะก็ประมาณสักสี่เดือนครึ่งถึงห้าเดือนได้ครับถ้าประมาณนี้นะ ก็ยังไม่ได้แบบโตเต็มวัยถ้าโตเต็มวัยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนหรือว่าสิบสองเดือนนะแต่ว่ามันก็เริ่มที่จะแบบมี เอ่อทะเลาะกับตัวเมียบ้างแล้วมันกินเก่งนะครับอาหารนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยอีกว่าเป็นอาหารอะไรนะ ผมไม่กินอาหารไก่ทั่วไปครับเป็นอาหารลูกไก่นะครับเป็นอาหารลูกไก่เป็นแต่ขอย้ำว่าใช้เกรดอย่างดีนะพยายามหาที่มันมีแบบโปรตีนเยอะๆหน่อยมีวิตามินเยอะๆหน่อยแล้วก็เอาง่ายๆว่าใช้อาหารเกรดค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วไก่มันก็จะชอบด้วยคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับบางทีเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปทุกคลิปตามที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอมเมนต์มานะครับเนื่องจากว่าเราอยากให้ทำแบบถูกกฎของ YouTube ของชุมชน Facebook YouTube แล้วก็สื่อต่างๆจริงๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ